น้อง ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ สบายดี มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง P.Pett ชวนกินเนาะ โดยมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้วเนาะ ธรรมชาติทุ่งนาสีเขียวๆอีกแล้วเนาะ เนาะ มื้อนี้ฉลองไมค์ใหม่เนาะ ฉลองไมค์ใหม่ ไมค์โบย่า โบย่า ซื้อตั้งว่า 300,000 ปามพี่น้อง 300,000 ปลายกีบพี่น้อง เอาละ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ โดย มา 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 มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อ ตำข้าวปุ้นเนาะ โดยมื้อนี้มาพบกับเมนูตำหมากแตงใส่ข้าวปุ้นเนาะ แต่ว่าเป็ดก็ใส่ถั่วฝักยาวนำ ใส่ทั้งหน่อไม้ ใส่ทั้งมะเขือพี่น้อง เวทีก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ ตองสีเขียวกับบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวๆ เอา มากินนำกัน มากินนำกันพี่น้อง มา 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 มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ ฉลองไมค์ใหม่ บ่ฮู้ว่าไมค์นั้น โอ้ย กลืนน้ำลาย บ่ฮู้ว่าไมค์นี้สิดังบ่เนาะ สิสู้ไมค์ส่งตรงจาก กทม. ได้บ่เนาะ ลองเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อากาศกำลังดีๆเนาะ กัดได้หมากเผ็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใส่ทั้งถั่ว ใส่ทั้งมะเขือ ใส่ทั้งหน่อไม้ โอ้ ตำหมากแตง ผู้ใดมักแด่ ตำแตงใส่เส้นขนมจีน ผู้ใดมักแด่ แซ่บพี่น้อง มักแท้ๆเลย รุ่นนี้จั่งเอาอยู่เนาะ บ่ได้หยังมากับแกล้มเนาะพี่น้องมื้อนี้ กินบ่มีบ่วง กินจักเป็นอะไรเนาะ ซ้อนเนาะ ใส่จองเลยเนาะ เปลี่ยนไม้แล้วพี่น้อง ย้อนไม้ตัวนั้นมันบ่โอเค เผ็ดนี่เผ็ดอีหลี จองใหญ่โพดเนาะ บ่เอาดอกนะ ย้านบ่สุภาพ เผ็ดอยู่ ว่าสิบ่เผ็ด เหงื่อออกคือเก่า ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักแตงเนาะ บ่ทันเนาะ เป็ดว่าสิไปซื้อไก่ย่างเป็ดย่างมากับแกล้มก็ได้ เอ้ย กินแต่ตำบักแตงเนาะ อย่าว่ากันเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ กินแต่ตำบักแตงนี่แหละเนาะ แซ่บคือกัน แต่ว่าแซ่บแบบเฮานี่แหละ มีธุระได้นิดนึง บ่ทันไปซื้อไก่ย่างพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือกัน แซ่บแบบกินอยู่นาเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ อากาศยามแลงเนาะ เริ่มค่ำ เริ่มค่ำเข้ามาละ แสงเริ่มสิบ่ดีปานใดแล้วเนาะ โดยเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สมมาพอควรแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เป็ดขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เริ่มค่ำ เริ่มค่ำเข้ามาแล้วเนาะ โดยถ้าว่ามักเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เป็ดแด่เด้อ กดปุ่มกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง สั่นกระดิ่งแด่เด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเป็ดเนาะ โดย ขอบใจหลายๆ